จรวดทางเรียบ พสุ ลิปตพัลลภ เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม มีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ พี ที แม็กซ์นิตรอน เรซซิง ซีรีส์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ สนาม พี ที ประจวบสตรีทเซอร์กิต อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่มีเหล่าคนดังที่รักการแข่งรถเข้าร่วมประลองความเร็วกันอย่างคับคั่ง งานนี้หนุ่มหลวง พสุ ลิปตพัลลภ ติดหนึ่งในห้าผู้ทำความเร็วยอดเยี่ยม โดยคว้ารางวัลที่สามมาครอง ไม่เสียแรงที่เป็นหนุ่มที่รักการออกกำลังกาย สนใจเล่นกีฬาหลายอย่าง ทั้งชกมวย วิ่ง ปั่นจักรยาน ฟิตเนส และตีกอล์ฟ